เอาล่ะ เหมือนมีแก๊สพิษออกมาจากปล่องอากาศตรงนี้นะ เอาแล้วไงดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห พื้นเปิดเว้ย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า The Maze Runner เขาได้แรงบันดาลใจมาจาก Maze Runner นะ น่าจะเป็น map คนไทยสร้างนะ เขาบอกว่าให้สำรวจเขาวงกตยักษ์กับเพื่อนๆของคุณ ไขปริศนาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดและอีกมากมาย เกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากแฟรนไชส์ของ The Maze Runner มา นี่ก็เหมือนแล้วนะ นี่ดูครับมันมีเกตประตูด้วยนะ ที่จะเปิดในตอนเช้านะครับ เห็น เพื่อนๆของเราบอกมาอย่างนี้ ซึ่งในตัวของเราก็มีคบไฟแล้วก็มีหอกให้เท่านั้น อ้าว เดี๋ยวนะ เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่า มันเปิดตอนเช้า แล้วนี่มาบอกว่าเป็นครั้งแรกของฉันให้ช่วยด้วย อ้าว จะเชื่อถือได้ไหมวะเนี่ย <laughs> มาเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงและเกมจะสนุกแค่ไหนนะครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะเช้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับ โอ้โห มันเช้าแล้วนะ คงไม่ต้องใช้โคมไฟแล้ว เราถือหอกไว้ดีกว่า เพราะว่ากันอันตราย โอ้โห นี่เพื่อนเราไปทางนู้นหมดเลย ยังไงดี เพื่อนจะตามมาไหม วิ่งเป็นนารูโตะเลยทีเดียว คนล็อกขอบกันเหรอ ทางนี้ตันนะ เฮ้ย นายไปอย่างรู้ทาง <laughs> ไอเราก็นึกว่ารู้ปะโท ตอนนี้เราจะอยู่ขอบซ้ายล่างของแผนที่นะ ถ้าดูจากองค์ประกอบแล้ว ทุกคนวิ่งตามมา ถ้าใครช้านี่โดนทิ้งแน่นอน ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ถ้าหลงก็หลงกันทั้งหมดเลยแหละ อ้าว นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ปะโท ตอนนี้คุณผู้หญิงผมแดงนั่นหายไปจากกลุ่มแล้วนะ ไอเราก็ไม่รู้ว่าเราหรือเขาแล้วกันแน่ที่หลง ไม่อยากอยู่คนเดียวจริงๆ เหงา คิดดูถ้าเกิดว่าวิ่งมากับเพื่อนแล้วแบบ แยกทางกันนี่มีเหงานะ นี่ทางนี้นี่เชื่อเรา เชื่อเรา เชื่อเรา เออ ตามเลย เชื่อเรา เออ ยังไง ตรง เดี๋ยวขึ้น เราต้องตรงไปข้างหน้า เอ้ย นี่ไง เราเจอผ่านแล้วนะ แล้วยังไงต่อดี มันคงกระโดดไปไม่ได้แน่นอนอ่ะ
มันคงกระโดดไปไม่ได้แน่นอนอะ
ตกได้ ตกได้ ยังไงล่ะทีนี้ มีโซงสวิตช์อะไรหรือเปล่า หรือว่าทางนี้มันไม่ใช่นะคิดว่าไม่น่าใช่นะ โอเค เฮ้ยนั่นมันทางเก่านี่ไอ้คนนั้นเขาอาจจะรู้ทางนะคุณที่มีเสื้อเหมือนกับ หน่วยสำรวจ ยังไงทางนี้มันผิดทางอะเหรอ น่าลายรู้ได้ไงอะ อ๋อ ปัญหาคือเราไม่มีกุญแจ เราไม่มีกุญแจเว้ย เฮ้ยโอ้โห โซคนอื่นมีนะแต่ว่าให้ใครสักคนมีก็โอเคก็เหรอ นี่เราน่าจะเข้าโซนที่2นะโอ้โหเหมือนในหนังเลยอะ แต่ในหนังมันมีอะไรนะหุ่นยนต์แมงมุมใช่ไหม เข้าไปนี่จะติดกับดักหรือเปล่านะ เฮ้ยเพลงเงียบอีกแล้ว เพลงเงียบแล้ววะข้างล่างมีอะไร เฮ้ย รอดนะ รอดนะ เอาล่ะ เหมือนมีแก๊สพิษออกมาจากปล่องอากาศตรงนี้นะ เอาแล้วไงดีล่ะ โอ๊ยแล้วเลือดเราก็ค่อยๆลดอย่างโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ โอเคเลือดรีเจนได้เว้ย แต่ทีนี้มันมีรหัสตรงนั้นนี่ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะโอ้โหพื้นเปิดเว้ย เอ้ามันเป็นทางเหมือนเป็นทางได้นะแล้วไอ้นี้คืออะไร เฮ้ยเราจะตกรอบว่ะเฮ้ยยา โอ้โห มาไม่ทัน ทางนั้นน่าจะตันนะเดี๋ยวเราไปทางนี้ดูแล้วกัน เฮ้ยมือดูดิ ชิบหาย โอ้โหบรรยากาศอย่างน่ากลัว เฮ้ย ไอ้นี่มันเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันปิดต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ มันน่าจะเป็นกับดักนะงั้นเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า เอาเจอคนหลงเธอก็หลงอยู่นี่เหรอมาตามมาพี่มาเลยน้อง เราก็หลงเหมือนกัน เอ้าตัน พามาก็ถึงก็หลงเลย จะโชว์สาวสักหน่อย มันต้องมาโผล่เอ้ยยับนะ จ้า <laughs> ตกใจเลย ชิบหาย คือไงต้องล่าเหรอ ไป เราต้องออกล่านะ จ้า จ้าจ้า จ้าโอ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บ ตายซะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตายเราจะตายแทน เดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อนเราจุดไฟให้เพื่อนเพื่อนจะเห็นชัดๆ จ้าเฮ้ยตายมั้งว่ะ เดี๋ยว เฮ้ย มันเก็บได้คนเดียวเหรอ ชิบหายโดนรูท ผมจำหนังไม่ได้ด้วยสิว่าในหนังมันยังไงนะแต่เหมือนกับเราจะใช้ชิ้นส่วนของแมงมุมเนี่ย ไปเปิดประตูเว้ย โอ้โห ไปเราช่วยกันฆ่าเรามีผลงานร่วมกันแกอย่ามาฮุบคนเดียว ดูจากกำแพงแล้วผมว่ามันมีทางบางทางที่เปิดและปิดเป็นเวลาด้วยนะ เนี่ยอย่างไอ้กำแพงเนี่ยน่าจะเปิดเป็นเวลานะ เฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ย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  ไปไหนแล้วเฮ้ย เราน่าจะต้องรอประตูนี้นะไอ้นี่มันประตูนี่นี่หว่าประตูทางเข้าเว้ย ไอ้ชิบหาย มาเราได้สองอัน จ้า จ้า จ้าเฮ้ยเฮ้ยสองตัวว่ะ เจ็บเจ็บ อีหนูช่วยด้วย เฮ้ยโอ้โหแตก <laughs> แตกเลยทีเดียว เฮ้ย แล้วประตูนี่ก็มีอ๋อนี่ไง มันสลักชื่อของ คนที่ตายป่าวะ ถ้าในเรื่องมันต้องสลักชื่อของคนที่ตายนะ แล้วนี่มีตัวที่เขาเรียกนะเอาชิปแมงมุมไปด้วยนะแล้วไม่เห็นมีชื่อเราวะ แต่แล้วก็ถึงตอนเช้านะครับประตูเปิดอีกครั้ง เนี่ยผมว่าใช่นะน่าจะเป็นทางที่แบบ เปิดเฉพาะ บางช่วงเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะรอแถวๆนี้ตอนกลางคืนดู ผมจะรอจนกลางคืนนะเพื่อที่รู้ว่าทฤษฎีของผมเป็นจริงหรือเปล่าเอาแล้วนะครับตอนนี้มืดแล้วนะ มีเสียงแปลกๆออกมาด้วย แต่เส้นทางที่ผมคิดว่าจะเปิดกับไม่เปิดนะ เหมือนจะมีเสียงการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะ ผมเองก็อยากได้นะคอของสัตว์ประหลาดเนี่ย โอ้โห โอ้โห หอกแดงแรงฤทธิ์ชิบหายแล้วหอกของเราเมื่อกี้มันไปไหนวะ เอาเป็นว่าถ้าเราตามเขาไปนี่เราก็จะได้ รู้นะว่าเส้นทางของเขาวงกตนี้คือยังไง ฮัลโหลไปกันไวมาก เห็นหลังไวๆนี่เรา ถ้านิดเดียวนี่คือเราจะหลุดสายตาไปเลยนะเขาต้องมีดีอะไรแน่นอนอะหรือว่านี่คือตัวการ อ้าว ไอตัวการไปไหน แกจะดิฟไปไหน <laughs> เฮ้ยอยู่ดีโอ้ทางเปลี่ยนว่ะ อยู่ดีทางก็เปลี่ยนเว้ย นี่คือเหตุผลที่เราไม่เจอทางออกนะเว้ย โอ้โหถ้าจะวิ่งนัวตัวขนาดนี้ผมก็จำทางไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ชัดเจนว่าน่าจะต้องมีเวลาที่แน่นอนในการที่จะเข้าประตู เหมือนเส้นทางจะเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วนะ เจอ ทางออกเฮ้ย ป้า อันนั้นจะมาจุกหนีเหรอ เฮ้ย จะ ไปเลยนะ ไม่ยอมบอกทาง เฮ้ย เขาได้หีบ มาจากทางนี้เว้ยแล้วก็ทางนี้มันมี อะไรแปลกๆ ผมว่าเฮ้ย เอาว่า แล้วยังไง ถ้าเราไปทางนี้เราก็จะสามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้งั้นเหรอ ไม่สิ มันต้องมีเส้นทางที่เราให้ขึ้นได้เว้ยเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามทางนี้ดู เหมือน ทางมันสุดแค่ตรงนี้นะ แต่ตรงนั้นมันมีเส้นทางมานี่ได้เดี๋ยวผมต้องลองหาทางเข้าไปข้างในตรงนั้นให้ได้ด้านขวาผมมีการเปลี่ยนแปลงของฉากแล้วนะ ว่าทางนี้เป็นทาง ที่มันเพิ่งจะปิดไปแน่นอน ผมออกมาเจอ ลานแปลกๆนะซึ่งมันเหมือนจะตันแต่ผมว่าแม่งต้องมี something wrong หรือเปล่าไม่น่าวะ มันอาจจะหดลงไปได้นะ งั้นผมจะรอดูก่อน รออีกแล้วเนี่ยมันน่าจะต้องมีเวลาแน่ๆเลย เริ่มมืดแล้วนะ เฮ้ย ทุกคนมานี่หมดเลยว่ะ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่เข้ามานะ กำแพงเริ่มหล่นแล้ว เฮ้ย แมงมุมเว้ย ทุกคนลุมมันไป โอ้ เก็บไม่ทัน ไอ้ชิบหาย แต่ทางเปิดแล้วนะ ผมว่ารอบนี้ค่อนข้างมีความหวังที่จะผ่านได้อยู่นะ เนี่ย ทุกคนก็มากันหมดเลย มันต้องมีอะไร something wrong สักอย่างแน่ๆ แล้วนี่มันก็เหมือนกันในหนังเลยนะ คือเรามีคอจากหุ่นยนต์แมงมุมใช่ไหม แล้วไปตรงนั้นน่ะ ผมว่าไอ้ทางนี้คุ้นๆน่าจะเป็นตรงนั้นนั่นแหละ มาเลยครับทุกคนตามผมมาเลย ทางที่คอกูก็ไม่มีหรอกนะ <laughs> เก็บไม่ทัน ไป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  โอเค ทางนี้เป็นทางแก๊สที่เราเคยมาเมื่อตอนนั้นครั้งหนึ่งนะ แล้วเราก็ GG ตกน้ำตาย เอาเป็นว่า เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ไอ้ลูฟี่ เฮ้ย คราวนี้ทางเปิดเว้ย เฮ้ย เราออกไปได้แล้วว่ะ สุดยอด ในที่สุดเราออกไปได้นะครับ โอ้ แล้วเราก็กลับมาเหมือน <laughs> นี่คือเรา ชนะแล้วเหรอ แต่เหมือนความลับมันยังมี เหมือนจะมีอีกนะ สุดท้ายแล้วเราก็ออกมาได้อย่างแบบงงๆ <laughs> อย่างวะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกริ้งกุ้งกริ้งกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปละครับ บ๊ายบาย